ทีนี้อยากรู้ใช่ไหมตอนนี้อยากรู้ใช่ไหมว่า ชีวิตสุดโหดแบบนี้ <laughs> ใช้เบอร์อะไรมาก่อน ทีนี้พอเราไปบวชเณรตอนนั้นยังไม่มีมือถือหรอกเรามามีมือถือตอนอายุเท่าไหร่
จริงๆเริ่มใช้มือถือก็คือตั้งแต่ เอาจริงฮะอาจารย์ใช้ตั้งแต่ก่อนบวชแล้วฮะ
เพราะว่าต้องติดต่อต้องโดนตามตัวถูกไหมครับ
ใช้ ใช่คืออยากมีโทรศัพท์อยากมีโทรศัพท์ช่วงนั้นก็ หาพ่อนั่นแหละครับพ่อก็มาเป็นครั้งคราวนะแต่ก็เป็นผู้หายสาบสูญเหมือนเดิมมาว่า เป็นครั้งคราวก็จะแบบว่าซื้อโทรศัพท์ให้ลูก อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซื้อเครื่องถูกๆให้ลูกก็เริ่มหาซิมหาอะไรมาตามภาษาเด็กครับอยากรู้อยากเห็นเลยตอนนั้น
เบอร์นั้นจำได้ไหมเบอร์อะไร
มีโทร เบอร์แรกที่ส่งให้เลยครับเบอร์นั้นเลย
งั้นให้ทีมงานขึ้นเบอร์มาหน่อยโอเคขึ้นมาแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ทีนี้เบอร์แรกจะเป็น2702359เนาะ
ใช่ครับ
มันมีซวยครึ่งหนึ่งดีครึ่งหนึ่ง
อืม
<laughs> เห็นได้ชัดเลยอ่ะโอ้แดงเน่าครึ่งหนึ่งอีกอันหนึ่งก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คิดว่าตอนนั้นที่ชีวิตเราแย่เราเป็นเด็กคนหนึ่งที่ชีวิตแย่มันเหมือนมีอะไรคอยช่วยไหม
ครับ ใช่ครับ ผมรอดตายหลายครั้งแล้วผมก็รู้สึกว่าเวลามันวิกฤตจริงๆมันจะมีอะไรสักอย่างมาช่วยแบบแปลกๆไม่มันจะเป็นคนมาช่วยเป็น เหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้เราหวุดหวิดมาได้โดยตลอด ครับ
ก็ผมอธิบายคนที่ตามอยู่เนาะ ผมดูอย่างนี้นะครับเลขซวยๆเนี่ยหนักๆเนี่ยก็คือ27 70แล้วก็02นะครับ เด่นๆเลยคือซวยเรื่องเงิน คิดว่าตอนเป็นเด็กมีตังหายากไหมหรือว่าแบบไม่มีเงินใช้เลยหรืออะไรยังไงที่มันทุเรศเรื่องเงินเนี่ยเป็นยังไง
ไม่มีครับไม่มีเลย
เราไม่ค่อยมีใครช่วยเรื่องเงินถูกไหม
ไม่ ไม่ค่อยมีครับพ่อจำได้ว่าพ่อเอาเงินมาให้อาทิตย์ละ70 บาท ให้ไป
แล้วใช้ยังไงอ่ะ
โรงเรียนวันละ10 บาท ไปโรงเรียนวันละ 10 บาทตั้งแต่สมัยประถม
อืม
พอขึ้นมา มัธยมเนี่ย ก็เริ่มมาวันละ15วันละ20ครับส่วนใหญ่
อืม
ยายมากกว่ายายจะได้เงินจาก ลูกหลานญาติพี่น้องอะไรเงี้ยแล้วยายก็จะชอบเก็บหน่อไม้ไปขายเก็บผักไปขาย แล้วก็เอาเงินมาเลี้ยงหลานตอนนั้นจะเลี้ยงหลานอยู่หลายคนเหมือนกันครับ3-4 คนเหมือนกัน นะครับ
อืม
อันนี้ถ้าจะพูดไปก็เหมือนนิทานเหมือนนิยายแล้วชีวิตผมนะ
อืม
ไปโรงเรียนไปอะไรเนี่ยคือถ้าจะแบบว่าไม่มีตังค์กินขนมอ่ะ หรือแม้แต่อยู่บ้านเนี่ยทอดไข่ ทอดไข่จานหนึ่งลุมกันกินประมาณ10 คน พูดไปเหมือนเวอร์ครับ
อืมอืม อืม
เรื่องจริงแบบ อาจารย์ยังนึกถึงเด็กบ้านนอกที่อยู่อุดร ที่อยู่ท้องไร่ท้องนา หาปูหาปลากินไปแอบ ขโมยผลไม้ขโมยมะม่วงเขากินอะไรอย่างเงี้ย วิ่งเล่นตามทุ่งนาอันนี้ เป็นอย่างนั้นเลยจริงๆครับเป็นอย่างนั้นเลยจนบวชนะครับจนได้บวชมันถึงเริ่มดีครับพอบวชเนี่ยมันมีหลวงพ่อเป็นพ่ออีกคนหนึ่งที่ให้เรา ตายแล้วเราเกิดใหม่ครับอาจารย์ จริงๆผมเริ่มใช้เบอร์เนี้ยตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดนะผมจำเป๊ะๆไม่ได้จำไม่ผิดมันเริ่มป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยครับจนขึ้นม.1 ประมาณนั้น ที่เริ่มใช้
อืม แล้วมาเราใช้อยู่กี่ปีครับแล้วมาเปลี่ยนเบอร์ตอนอายุเท่าไหร่
นะครับ ใช้จนเกือบจะถึงเป็นเณรเนี่ยก็ประมาณม.2 ม.3 เลยครับม.2 ม.3 ประมาณนั้นเกือบประมาณเกือบม.4 จริงๆเบอร์เพิ่งมาเปลี่ยนแบบว่า เป็นกิจจลักษณะคือช่วงสึกจากเป็นสามเณร ครับสึกออกจากสามเณรไป
แสดงว่าเบอร์1954159เนี่ยเป็นเบอร์ตอนที่สึกจากสามเณร
ตอนที่สึกครับตอนที่สึกเลย
ตอนนั้นก็ต้องไม่รู้วิชาตัวเลขสิทำไมมันได้เลขนี้มา
พูดตามตรงนะอาจารย์ผมมีคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาจารย์โตตอนนี้ก็บวชเป็นพระอยู่ เขาเป็นหมอดูครับ แล้วเขาอ้างว่าเขารู้จักกับอาจารย์นิติกิจ ครับแล้วเขาอ้างว่านะผมก็ไม่รู้นะจนทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขารู้จักอาจารย์จริงๆหรือเปล่า เขาก็ดูเบอร์ครับแล้วก็ส่งเอกสารมาเป็นปึกเลยฮะว่าเนี่ยที่อาจารย์นิติกิจสอน เอาไปอ่าน ตอนนั้นไม่ได้สนใจเลยฮะไม่ได้สนใจไม่ได้รู้สึกว่า อยากจะเรียนอะไรเลยนะฮะแต่เขาก็จะแนะนำนั่นนู่นนี่ยัดเยียดให้เรา ครับผมเราก็เลยอ่ะลองไปหาดูลองไปนั่นดูไปนี่ดูอะไรเงี้ยก็จับผิดผิดถูกถูกมา ประมาณนั้นเลยครับ
หมายถึงว่าไปหาซื้อเบอร์เองหลังจากมีความรู้ได้เบอร์นี้มา
ได้หาซื้อเองครับ
เพราะเป็นเบอร์ที่พอจากสามเณรไปเป็นทหารปีหนึ่งก็ใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ตอนเป็นทหารนั้นมีเพิ่มมาอีกเบอร์หนึ่งอยากจะเป็นทหารอันนี้พูดง่ายๆอยากจะเป็นทหารก็เปลี่ยนมาใช้เบอร์ทหาร โดยที่ความไม่รู้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้7878ย้ำกันสองคู่ ผมอยากเป็นทหารอยากเป็นนายสิบ เขาก็แนะนำว่าใช้78สิ7878เนี่ยยศตำแหน่งสูงอ่ะ78 ที่ไหนได้โคตรเหนื่อยเหนื่อยแบบ คือหน่วยดีๆเราไม่ได้ไป เราสมัครไปเราลงบรรณารักษ์แต่เราได้ไปอยู่ทหารปืนใหญ่แล้วเป็นหน่วยที่ขอโทษเถอะอาจารย์เป็นหน่วยที่โทรศัพท์ก็ไม่ให้ใช้ ใช้งานแบบ โคตรเหนื่อยแต่ละวันไม่มีวันไหนไม่โดนซ่อม เหนื่อยแบบเหนื่อยลากเลือดมากครับ
สรุปก็คือใช้7878นี่กลายเป็นเหนื่อยนะ
ใช่ใช้คือไม่ผมไม่รู้นะตอนนั้นผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าทำไมมันเจอแต่อะไรแบบว่าหน่วยที่เราอยู่ทำแล้วสบายเหมือนเพื่อนเลย78
ไม่โหด
78ย้ำๆกันนะฮะประมาณสองคู่ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อืมคือตำแหน่งยังไม่เลื่อนไงแต่ได้งานใหญ่ไง
ประมาณนั้น <laughs> ใช่ครับ ยังเป็นทหารเกณฑ์อยู่เลยยังก็ไปใช้78 78ประมาณนั้นครับ
มันก็กลับมาที่ทฤษฎีตัวเลขเนาะหลักการคือต้องใช้ตามความเหมาะสมเนาะ
ใช่
พอใช้ไม่เหมาะสมปุ๊บเฮงเลยได้แบกดินแบกปืน
ทฤษฎีนี้เคยเจอลูกศิษย์ของอาจารย์เลยครับแต่ว่าเขามาคุยเนาะเขาบอกเขาเป็นช่างกล้องถ่ายภาพเขาบอกว่าเขาลองใช้เบอร์ที่แบบเป็นเบอร์มงคลแต่ไม่ใช่789เนี่ยอยู่ระยะหนึ่งเขาบอกเขาใช้แบบนั้นแหละแต่ปรากฏว่าคนที่มาติดต่อลูกค้าเนี่ยก็เยอะก็ถือว่าได้รายได้แต่พอเขาลองมาใช้789ประมาณครึ่งปีเขาบอกลูกค้าที่เจอกลับเป็นพวกเศรษฐีร้อยล้านพันล้านจนเขาบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีโอกาสจะได้เจอคนแบบนี้แล้วเขาก็เลยลองทดลองสวิตช์กลับไปใช้เบอร์เดิมเขาบอกลูกค้ารวยๆแบบนั้นก็หายไป อาจจะเป็นเรื่องของการดึง connection ก็ได้ครับ
ผมว่าความเหมาะสมนั่นแหละผมว่าความเหมาะสมเลย ทหารเกณฑ์อาจหารไปใช้78ครับ ก็เลยเหนื่อย แต่มันแปลกอย่างหนึ่งคือตอนที่เป็นทหารเกณฑ์อ่ะ ผมมักจะโดนเรียกให้ไปอยู่หน้าห้อง โดนเรียกให้อยู่หน้าห้องไปชงกาแฟไปวิ่งรับนายถือกระเป๋าให้นายไปอยู่บ้านนายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีโอกาสที่แบบว่า อาจจะได้แบบว่า เข้าไปอยู่โรงเรียนในสิบอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวผมเองไม่เอา
อีกนิดนึงจะได้เมียเป็นลูกนายพลแล้ว
โอเค เออฟังแล้วสนุกดีนะได้ประสบการณ์หลากหลายทีนี้พอมี195 4519เนี่ย ตัวเลขอะมันมีเรื่องของใฝ่เรียนมีเรื่องชื่อเสียงตอนนั้นเป็นอย่างนั้นไหม
ใช่ครับเป็นหมอดู เป็นหมอดูเลยครับผมนี่เป็นสึกออกมาเนี่ยไม่รู้จะทำงานอะไร ตอนแรกทำงานสึกออกจากสามเณรปุ๊บคาดว่าจะหาเงินไปเรียนก็ไปทำงานร้านทอง ทำงานร้านทองเสร็จด้วยความที่ เป็นเด็กอะฮะไม่เคยเจองานประจำไม่เคยเจอใครมาสั่งเราเป็นสามเณรโหเรามีเกียรติมากเราไปไหนมีแต่คนนับหน้าถือตามีแต่คนฟังเราเทศ พอเราไปเป็นพนักงานปุ๊บเราโดนด่า โดนด่าโดนบ่นโดนว่าสารพัดแอบไปนั่งร้องไห้คนเดียวในห้องน้ำแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือเวลาคนมาซื้อของกับผมซื้อทองกับผมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเชื่อเขาจะชอบเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องพูดดีน้องขายเก่งน้องมีออร่านั่นนู่นนี่มีคนมาทักเฮ้ยหน้าเหมือนดาราอะไรอย่างเงี้ย ก็จะลักษณะนั้นเลยนะครับแล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ในร้านรวมถึงผู้ชาย <laughs> ก็จะมาชอบ ก็จะคือแบบว่ามีคนเข้ามาเยอะมากเนี่ยครับแล้วก็มีคนเสนองานนั่นนู่นนี่ให้ถึงขั้นที่แบบว่าอันนี้ขอเปิดเผยนะฮะพลีชีพแล้วกัน มีคนมาเสนอว่าน้องไปทำงานกับพี่ไหมไปกินข้าวกับผู้ใหญ่
<laughs> เป็นเด็กเสีย
ไปกินข้าวกับผู้ใหญ่แต่เป็นผู้ชายนะ แต่เป็นผู้ชายนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วน้องก็ไปคุยกันเองว่าจะยังไงต่อจะไปต่อไหมจะคิดกันเท่าไหร่แต่พี่ต้องได้เปอร์เซ็นต์พี่หักค่าคิวนั่นนี่ ผมกลัวมากตอนนี้ผมกลัวมากเขาลากผมไปห้องน้ำเลยนะลากแบบต้องมาถ่ายต้องมาถอดเสื้อถ่ายต้องลงในแคตตาล็อกนั่นนู่นนี่
แม่
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ครับ
ที่อนาคตจะเป็นนายแบบไม่รู้ตัว
โอ้ตอนนั้นเป็นเด็กก็เกือบจะเชื่อนะเพราะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปเป็นดีเจนะพี่จะพาไปเป็นวีเจออกรายการนั่นนู่นนี่เราก็แบบ ด้วยความเป็นเด็กครับด้วยความ
ดี ดีนะมีเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็เลยไม่คอยตามเขา
<laughs> หนีทัน
เกือบแล้ว
วิ่งออกจากห้องน้ำเลยวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วก็กลับมาทำงานนะฮะประมาณนั้นแล้วก็คือจะพูดยังไงอาจารย์เรื่องความเชื่อเนี่ยมันอยู่กับผมถ้าพูดตรงๆนะอาจารย์มันอยู่ผมตั้งแต่เกิด ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาใช้เลขไอ้พวก19หรือตอง9นะเพิ่งมี อย่างเบอร์เดิมผมนะฮะตั้งแต่ผมใช้เบอร์เดิมนั่นแหละ ตั้งแต่เกิดมาเคยเกิดนิมิต กับตัวเองตอนอยู่กับยาย ยายไปซื้อที่ที่หนึ่งนะฮะไปซื้อที่ให้ลูกหลานไว้ปลูกบ้านอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่อยู่ตรงสามแพร่งนะครับอยู่ตรงสามแพร่งและที่ตรงนั้นคือป่าช้าเก่าซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นเป็นเด็กอยู่ ก็นอนอยู่กับยายพอเราคล้อยหลับครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับผมจะได้ยินเสียงนกแสก มาเกาะตรงระเบียง ก็ร้อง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 เสร็จมัน กลายเป็นดวงไฟครับกลายเป็นดวงไฟแล้วมันวิ่งวิ่งเข้ามาชนตรงหน้าผากผมเนี่ยปุ๊บแล้วบังคับให้ผมหลับตาแล้วผมเห็นภาพไฟไหม้บ้านหลังนี้ ภาพคนตีกันฟันกันฆ่ากันยิงกันเสียงร้องแบบวุ่นวายมากเลยตอนนั้นก็ยังไม่รู้ตื่นมาก็เหงื่อแตกเลยก็ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังผู้ใหญ่ก็แบบไม่คงไม่เชื่อเด็กอะครับ แต่ทุกวันเนี้ย มันเป็นอย่างที่ผมเห็น คือบ้านแตกสลายขาดหมดเลยแล้วยายอายุสั้น ทุกอย่างวุ่นวายหมดจนถึงวันนี้นะฮะที่ตรงนั้นก็คือทำอะไรไม่ได้เลยเป็นบ้านร้างเลยครับ คนที่อยู่ก็คือลูกหลานที่กักขระมากที่เราไม่อยากไปยุ่งด้วยนะเป็นสังคมที่เน่าเลยบ้านหลังนั้น จากนั้นมาก็เริ่มมีเรื่องลี้ลับอะไรต่าง
อันนั้นบ้านนั้นมีเลขที่บ้านไหม
ๆผมจำไม่ได้มีสิเดี๋ยวผมต้องถามคุณแม่ พี่ไก่ ครับคุณแม่ให้หน่อย
ได้ได้กำลังมันกำลังมัน มันทำให้เราไปสนใจตอนถอดเสื้อนี่แหละเลยต้องต่อเวลา
เนี่ยพอถอดเสื้อปั๊บเนี่ยยอดคนดูพุ่งเป็นร้อย
<laughs> มีคนพิมพ์มาว่าเนี่ยว่าให้ถอดเสื้อ
บ้านเลขที่ที่ยายอยู่เนี่ย บ้านที่อยู่ตอนนี้นะที่ร้างอยู่ตอนนี้65ครับอาจารย์หมู่14
เออ เลขบ้านก็ดีนะ
แปลกครับอาจารย์แปลกมากคือที่ตรงนั้นอ่ะพอสืบไปมันคือป่าช้าเก่า มันคือป่าช้าเก่าแล้วบ้านของยายคืออยู่สามแพร่งเลย
อ๋อ
แล้ว ในซอยนั้นที่เป็นหมู่บ้านเนี่ย ที่เจ้าของเดิมมันปรับปรุงจากป่าช้าเนี่ย ทุกบ้านแทบจะล้างหมดแล้วครับบ้านแตกสลายขาดหมดอยู่กันไม่เป็นสุขฆ่ากันตายก็มีครับ
โอ้ต้องไปทำพิธีแล้วล่ะ
อันนี้พีชีพเล่าเลยว่า หลานผมก็ฆ่าคนตายกลางบ้านณสถานที่นั้น จนเป็นข่าวดังอุดร
อืมอืม
มันเลยกลายเป็นว่าสิ่งที่ผมเห็นมันเกิดขึ้นจริงจนถึงวันนี้แล้วยายอายุสั้นมากผมแบบโคตรสงสารโคตรคิดถึงยายทั้งที่ยายเป็นคนสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกวัน เช้าเย็นเช้าเย็น นะครับแล้วแต่เรื่องพวกความเชื่อเรื่องพวกศาสนามันก็เลยอยู่กับผมมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาแบบใช้ตองเก้าใช้อะไรครับ ก็อยู่
อืมอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมต้องกลับไปดูแล้วว่าที่ดินหรือบ้านที่อยู่เนี่ยเป็นป่าช้าเก่าเปล่า
<laughs> ประมาณนั้น
มันมี คนที่เขามีปัญหาแบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็คนทำหมู่บ้านในยุคใหม่เขาก็ไม่สนใจไงเขาได้ที่ราคาถูกมา
ใช่ นั่นแหละครับประมาณนั้น
อืม
ก็เลยจริงๆไม่เคยทิ้งไม่เคยห่างจากอาชีพการดูดวงเลยดูมาเรื่อยๆดูมาตลอดแต่ยังไม่ได้มาทำเป็นกิจจลักษณะอย่างแบบทุกวันนี้ครับ
ทีนี้
ดูมาตลอดแม้แต่เป็นเณรก็ดูเขาตั้งแต่ม.3 นะฮะซื้อไพ่ พรหมยานจาก ไอ เซเว่นมา
ร้านหนังสืออ่า
ตอนนั้นอยู่ม.3 ก็เปิดแล้วก็มีคนมาดูครั้งนั้นคือครั้งที่ไม่รู้ว่าจะเสียใจหรือดีใจดีทายเขาว่า ระวังนะครับเจ้าที่ที่บ้านแรงมากให้ไปขอขมานะไอ้ที่ทำผิดกับเขาเนี่ยนะครับแล้วเอาพระพุทธรูปไปหรือไม่ก็ไปบวชพราหมณ์สัก7 วัน 9 วันไม่งั้นพี่ตายภายใน3 เดือนตอนนั้นอยู่ดีก็หลุดปากพูดเป็นเณร เขาไม่เชื่อ เขาไม่ทำ เขานั่งตัดเล็บอยู่ดีๆเนี่ย นั่งตัดเล็บอยู่ดีๆอยู่ดีเขาเส้นเลือดในสมองแตกตายเลย ก็เป็นเคสที่พิศวงดีครับตอนเป็นเณร
อืม แสดงว่าตอนที่ใช้เบอร์เนี่ยมันมีเลขเก้าเลขเก้ามันทำให้เรา sense แรงเนาะแต่จริงๆเบอร์ที่เห็นเนี่ยมีเก้าทุกเบอร์เลยนะ
ใช่ครับมีเก้าทุกเบอร์หนีไม่พ้นจาก
มีเมื่อกี้มีเมื่อกี้เห็น854 999อะไรเนี่ย อันนี้ไปได้มายังไงครับ ได้มาตอนไหน
ศึกษาเองอ่านเองอีกแล้วครับ ศึกษาเองอ่านเอง
อ๋อแต่เอา85มาใช้นะตอนนั้นก็คือไม่รู้นะก็เอามาใช้
แต่ถ้าไม่รู้ครับไม่รู้รู้คร่าวๆมากกว่าจนไปเรียนกับอาจารย์นั่นแหละว่าที่อาจารย์บอกว่า85มันจะปวดหลังปวดท้องผมเป็นโรคกระดูกทับเส้นตั้งแต่อายุยังน้อย ครับแต่
อืม
ตอนนั้นรับดูดวงแล้วแหละ ลูกค้ามาแบบ รับไม่ทันนะฮะ มาแบบรับไม่ทันเลยคือมาเยอะมากเพราะ มันมีตองเก้าแล้วก็มี85ด้วย ผมก็เพิ่งมาเรียนรู้กับอาจารย์ว่า85คือการแก้ไขปัญหาของคนด้วยใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ นั่นแหละครับผมก็เป็นโรคปวดหลังจนถึงทุกวันนี้นะ
ต้องถามนี้ว่าเป็นหมอดูเนี่ยเรื่องรับกรรมเนี่ยเป็นของคู่กันไหม
ถูกต้องครับ
<laughs>
ผมเคยดูดวงแล้วแบบเลือดกำเดาไหลถ่ายเป็นเลือดอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนั้นคือเป็นหมอดูไม่ค่อยดีครับหมอดูหลอกหลอกขายของขลัง ตอนนั้นขายน้ำมันพรายด้วยนะครับขายน้ำมันพรายด้วย
หมายถึงว่าพอขาย option แบบเนี้ยแล้วมันได้ตังค์เยอะกว่าถูกไหม
ใช่ใช่คนจะชอบอะไรแบบนั้น อันนี้เป็นพีชีพเล่านะฮะอันนี้เป็นเรื่องอดีต <laughs> ทุกวันนี้ไม่มีแล้ว
คือธรรมชาติถ้าเรามองลำดับชีวิตอ่ะ เรามาจากคนที่ไม่มีถูกไหมครับ
ใช่
พอเราหาเงินได้เราก็อยากมีเงินถูกไหมฮะ
อืม ใช่
เราอยากมีเงินเราก็คิดว่าถ้าเราเป็นคนจิตใจดีแล้วอยากมีเงินเอาไว้ให้แม่ให้พี่ให้น้องเผื่อคนอื่นด้วย เพราะที่ผ่านมาเราอาจจะต้องแบบพึ่งคนอื่นตลอดเวลาเนาะ
ใช่
พอถึงเวลาหาเงินก็อยากจะหาได้ก็ลองหลายๆอย่างแหละพอลองแล้วขายน้ำมันพรายแล้วไม่ work ก็เลิกถูกไหมครับ
ใช่ครับรู้เริ่มรู้ดีรู้ชั่วเริ่มมีครูบาอาจารย์ แนะนำสั่งสอน ครับก็เลยรู้สึกว่าควรจะหันเหไปในทางที่ถูก
อืม
มากกว่า
อืม เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าแค่ดูดวงแล้วถ่ายเป็นเลือดปวดหลัง อาการแปลกๆเลือดกำเดาไหลเนี่ยมันก็เรียนรู้มากเลยเนาะ
ครับ
ไม่เจอกับตัวจะรู้ได้ไงว่ามันรับกรรม
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าไม่ ดูแม่นแล้วจะป่วยเหรอผมเองก็มีไม่สบายป่วยเกือบตายมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ทีนี้ว่าให้เตือนคนที่ชอบเรื่องดูดวงเนาะ ยิ่งทายแม่นมากยิ่งสวยมาก <laughs> ทีนี้ก็คำว่ามีครูบาอาจารย์เดี๋ยวจะบอกนิดนึงว่าจะมีงานไหว้ครูออนไลน์วันที่18พฤศจิกายน ผมก็จะเป็นวันไหว้ครูนะครับ ทุกเดือนก็จะเป็นไหว้เทพคันแต่พอประมาณสักธันวาหรือพฤศจิกาก็จะกำหนดให้เป็นวันไหว้ครู
อืม
ก็ไหว้ออนไลน์ก็คือตั้งบายสีอะไรที่ห้องตามแต่สะดวกของแต่ละคนแล้วก็ไหว้ครูพร้อมกันพอหมอบอสพูดคำนี้ พอมีครูบาอาจารย์แล้วหมอบอสรู้ใช่ไหมพอมีปุ๊บ จากที่เราต้องเจ็บหนักมันก็เบาลง
เบาครับเบา
ตอนแรกๆเรามาดูดวงเนี่ยเราไม่มีครูอยู่แล้วถูกไหมเพราะเราไปซื้อไพ่จากเซเว่น
ศึกษาเองทั้งนั้นเลยครับ ศึกษาเอง
แล้วพอเริ่มมีครูบาอาจารย์แล้วมันเจ็บต่างกันไหม
ต่างต่างครับรู้สึกว่าต่างแล้วก็การทายมันจะรู้สึกว่า บางทีมันก็เหมือนนิยายนะมันมีอะไรมาบอกมาพาเราพูดพาเราทำอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องเหนือความเหตุและผลนะประมาณนั้นนะฮะ
แล้วทีนี้พอมีครูบาอาจารย์แล้วทำผิดคิดว่าโดนลงโทษ2เท่าไหม
ประมาณนั้น โดนแน่นอนครับ <laughs> โดนแน่นอน
แล้วเจ็บทรมานกว่าตอนที่ไม่มีครูบาอาจารย์ด้วยเนาะเวลาท่านหวดเนี่ย
ใช่ครับ
ฉะนั้นอันเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับคนบางทีมันไม่สามารถจะรู้ได้จนกว่าจะเจ็บจนกว่าจะรู้ว่าอ๋อนี่เรานอกลู่นอกทางเหรอท่านไม่ชอบเหรอ นะครับอันนี้ไม่สามารถอธิบายเป็นตัวเลขได้
ครับ
อ่ะทีนี้ผมอยากเห็นเบอร์ปัจจุบันแล้วเบอร์ปัจจุบันเนี่ยใช้มายาวนาน แต่ละเบอร์ได้มายังไงครับเพราะตอนนี้ขึ้นเบอร์เป็น2391459เบอร์สวยมากอีกเบอร์หนึ่ง1595999โหนี่ระดับเจ้าคณะจังหวัดเลย
ครับ เบอร์239ก็ได้จากคุณทีครับ
โอเคมาทำงานร่วมกันก็เลยเบอร์นี้ชอบเนาะก็เลยเอามาใช้เลยเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ตองเก้านี้ได้จาก จะพูดตรงๆก็คือแฟนเป็นคนหาให้
อืมเขาอยากให้เราอยู่สงบสงบใช่ไหม
ตัวเรา ใช่ตัวเราก็เริ่มมีความรู้แล้วจากที่ได้ไปศึกษากับอาจารย์แล้วก็ตัวผมได้มีโอกาสไปศึกษากับแม่ชีพิมวราที่วัดฝายหินที่เป็น ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ภัสกร นะครับก็ได้ไปรับความรู้ตรงนั้นอีกในเรื่องโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องตัวเลขนะครับอีกเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราจะทำงานตรงนี้ละ เราควรจะหาเบอร์อะไรสักเบอร์หนึ่งที่เป็นเบอร์หลักสำหรับเราที่เราสามารถที่จะเอามาส่งเสริมตัวเองได้ก็เลยเลือกเป็นเบอร์นี้ครับ แล้วก็แฟนก็แนะนำแฟนก็ศึกษาเรื่องตัวเลขครับแต่ของเขาจะเป็น ศึกษาเองเรียนรู้เอง ครับผม
เขาก็รู้แหละมันทำให้ไม่มีใครมายุ่งไง
ก็เลย แต่ 239 ก็ยังอยู่ผมอยู่นะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมีคนมาชวนอีกถ่ายแคตตาล็อกอีก
ครับ
แต่ตอนนี้ลำบากแล้วแหละเราอ้วนขึ้นเยอะเนาะ
ครับผม
อืมโอเค ตอนนั้นปัจจุบันเบอร์ปัจจุบันเนี่ย happy แค่ไหนครับเปลี่ยนแล้วมัน change มากไหม
เรารู้สึกว่าชีวิตเราพลิกในระดับหนึ่งเลยครับอาจจะยังไม่ได้ดีที่สุดสำหรับผมนะแต่ผมรู้สึกว่ามันพลิกแบบ เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ขนาดนี้ ครับผมคือเราหวังไว้สูงแหละแต่เรารู้สึกว่า เบอร์โทรเนี่ยช่วยเราได้มากอันนี้ผมกล้าพูดคำนี้เลยว่าชีวิตหมอบอสเปลี่ยนได้เพราะตัวเลขผมเปลี่ยนให้แม่ผมเปลี่ยนให้น้องผมเปลี่ยนให้ญาติพี่น้องทุกคนทุกคนเห็นผลหมด ผมเลยกล้าพูดเลยว่าพลังตัวเลขนี่มันเป็นเหตุอัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยครับผมจะพูดกับทุกคนเสมอว่าเรื่องเบอร์โทรเวลาผมดูให้คนนะฮะผมพูดเสมอว่าเรื่องเบอร์โทรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องความเชื่อผมพูดอย่างนี้เลยบางคนจะแบบว่าเบอร์โทรเรื่องความเชื่อความเชื่อความเชื่อผมบอกเลยเบอร์โทรไม่ใช่เรื่องความเชื่อเบอร์โทรเป็นเรื่องของพลังงานเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ ถ้าคุณศึกษาเรื่องพลังงานจริงๆคุณจะรู้นะว่าคลื่นสมองมนุษย์กับคลื่นพลังงานของโทรศัพท์เนี่ยมันจูนกันได้ เบอร์โทรดีไม่ดีอย่างไรส่งผลต่อความคิดการกระทำและคำพูดของคุณและความคิดการกระทำและคำพูดของคุณนั่นแหละที่จะดึงดูดสิ่งดีหรือไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ ผมรู้สึกว่า เบอร์เปลี่ยนชีวิตผม ทำให้ดีขึ้นมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หน้าที่การงานเรื่องการเงินเรื่องของความสามารถครูบาอาจารย์คนช่วยเหลือ สุขภาพดีขึ้นมาก นะจากที่ผมแบบว่าใช้ไอ้58มาตั้งนานนะฮะ ผมก็มารู้ความลับผมก็เปลี่ยนทิ้ง <laughs> รู้ว่าพลังงานมันเป็นแบบนี้ก็มาเปลี่ยนเสร็จก็ได้ไปเจอหมอดีเจอยาดีครับมันก็ดีขึ้นหายไปจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยเป็นด้วยเหรออะไรเงี้ย <laughs> มันก็ดีขึ้นมากนะครับประมาณนั้นเราเลยรู้สึกว่ามันดีขึ้นทุกเรื่องครับแม้แต่เรื่องของการเรียนด้วยนะครับ เรื่องของการเรียนก็ดีขึ้นผมเคยใช้นี่ผมอยากจะแชร์มากอาจารย์ ผมอ่ะ ผมเขียนตัวเลขใส่เคสโทรศัพท์อันนี้อีกเครื่องหนึ่งที่ถ่ายอยู่ผมเขียนใส่เคสโทรศัพท์ผมเรียนกฎหมายเนาะแล้วตัวผมเองไม่ใช่คนที่สมองดีอะผมพูดตรงผมไม่ใช่คนสมองดีใช่ <laughs> ผมเขียนอะไรนะ2415ผมเขียนใส่แล้วผมไปเรียนแล้วเรียนกฎหมายครับอาจารย์มันต้องท่องนั่นนู่นนี่นี่นั่นนั่นแล้วผมเป็นคนที่อายุมากที่สุดในรุ่น เพราะผมไปเรียนช้าทุกวันนี้ยังเรียนอยู่ ก็ไปเรียนแต่กลับกลายว่าผมได้คะแนนอันดับหนึ่งของห้อง ทุกคนก็อึ้งผมก็แชร์นี่ไงเนี่ยเวลาสอบก็เขียนไปสิอ่ะเขียนใส่แขนก็ได้เขียนอะไรไป แล้วเพื่อนผมก็ไปทำจริงๆเขียนใส่แขน2415 2415เขียนเข้าไปมันก็สอบได้จริงๆมันก็ท่องได้จริงๆผมรู้สึกว่า มันส่งผลจริงๆอ่ะอันนี้อยากแชร์มากๆเลยครับสำหรับใครที่ผมอยากจะเอาไปใช้นะแล้วก็เคยเปลี่ยนให้กับคนที่แบบว่าลูกดื้อลูกหัวไม่ดีลูกเถียงเงี้ยผมก็จัดเลขการเรียนให้หมด พวก15 14 4 15 5 14อะไรพวกเนี้ย2415อะไรพวกเนี้ยครับ ก็สุดท้ายลูกเขาก็เปลี่ยนแปลงจริงครับไม่เกิน2 ถึง 3 เดือนแค่นั้นเอง อันนี้อยากจะแชร์ว่าเจอกับตัวจริงๆผมก็งงว่าทำไมผมท่องได้วะทั้งๆที่ผมเป็นคนเกลียดกฎหมายเกลียดตำราเกลียดการท่องมาก <laughs> แต่ผมท่องได้ สอบได้ด้วยวันนี้ครับ ก็ดีขึ้นทุกเรื่องครับถ้าสรุปให้ฟังนะสองเบอร์นี้พาผมมาได้ถึงวันนี้นะแต่ผมมองว่าผมก็ต้องไปอีกผมต้องไกลมากกว่านี้อีกครับ
พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณทีไปทำดินสอขายนะเป็นลาย2415
เป็นความคิดที่ดี
มันอยู่ในแผนอยู่แล้ว
นี่ พอทำปากกาไม่พอเชิญหมอบอสมาเสกอีก
ได้เลยยิ่งขังเลย
เพราะว่าในรูปจะมีที่เราใส่ชุดพราหมณ์เนาะไปทำพิธีเนาะ
ใช่ครับใช่ทุกวันนี้ก็มีทำพิธีเราได้มีโอกาสเจอครูบาอาจารย์เจอตำรับตำราจริงๆก็ตั้งแต่สมัยเป็นพระเป็นเณรแล้วล่ะครับ เหมือนโดนบังคับเรียนแต่ช่วงนั้นไม่ค่อยได้สนใจแต่พอสึกมาจริงๆมาใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริงเนี่ยวิชาพวกนี้เราได้เอากลับมาใช้หมดเลยเรานึกรู้สำนึกบุญคุณครูบาอาจารย์ทุกคนเลยว่าที่พยายามสอนพยายามยัดเยียดให้เราครับเราได้มาใช้จริงๆโดยเฉพาะวิชาของอาจารย์นิติกิจเลยครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันสามารถช่วยชีวิตคนได้เลี้ยงตัวผมได้ด้วยนะช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยพาผมมาสู่ประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่งนะฮะประมาณนั้นอาจจะยังไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะครับประมาณนั้นแต่ก็ถือว่าดีขึ้นจากแต่ก่อนที่เด็กเลี้ยงควายเด็กตามทุ่งนาหาปูหาปลากินเลยแหละครับ ไม่มีตังค์อะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
ทีนี้ว่าถ้าเกิดว่ามีคนเขาอยากจะ ติดต่อก็เรามีให้เบอร์ไว้แล้วเนาะ ที่เราทุกวันนี้เราทำอะไรบ้างครับ
ใช่ ผมก็ดูดวงครับเป็นหลักเลยมี
ดูดวงวิชาอะไรบ้างวิชาไม่ได้วิชาเดียวเนาะดูกี่วิชา
โหราศาสตร์ไทยครับ เลขสัตตาเลข7ตัวหรือสัตตามหาเลขนะครับแล้วก็มีไพ่พรหมยานไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซีนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นี่แหละครับวัตถุมงคลพิธีกรรมโบราณต่างๆตอนนี้เปิดชมรมที่บ้านที่จังหวัดอุดรนะครับชมรมพุทธธาราพยากรณ์นะเป็นชมรมของนักโหราศาสตร์ที่เราจะรับสอนด้วยรับดูด้วย นะครับ
ก็ ขึ้นรูปให้แล้วเนาะเพราะว่ามันเดี๋ยวก็ต้องมีคนถามตอนนี้ก็ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวตอนท้ายก็จะอาจจะช่วยขายของอีกส่วน159ก็ เจอใครที่เขาเหมาะสมก็แนะนำมา
มาส่งเสริมกัน
นะครับ อ่ะทีนี้ทีมงานบอกว่าให้เวลาเท่านี้แหละทีนี้เดี๋ยวเราจะคั่นโฆษณาใช่ไหมแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นช่วงของอะไร